สวัสดีครับ ขอเชิญทุกท่านรับชมข่าวประจำสัปดาห์ ประจำวันที่ เก้าถึงสิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากเทศบาลตำบลบ้านนา อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงครับ นายกเทศมนตรีมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เทศบาลตำบลบ้านนา ลงพื้นที่ให้บริการพี่น้องประชาชนที่ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค บริเวณพื้นที่หมู่หก บ้านตีนา นายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี ปลัดเทศบาล พร้อมด้วยนายช่างโยธา ลงพื้นที่สำรวจสะพานชำรุดบริเวณในหนาน อันเกิดจากน้ำป่าไหลหลากบริเวณหมู่ที่หนึ่ง บ้านนาวง นายกเทศมนตรี รองนายกเทศมนตรี ร่วมกับกรมทรัพยากรน้ำที่ สิบสอง ลงพื้นที่ดูความเรียบร้อย หาแหล่งน้ำขนาดใหญ่ เพื่อบรรเทาทุกข์ให้พี่น้องประชาชนบริเวณหมู่ที่หนึ่ง ตำบลบ้านนา นายกเทศมนตรีมอบหมายให้เจ้าหน้าที่เทศบาล ซ่อมแซมประปาบ้านเพื่อบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชนบริเวณพื้นที่หมู่ที่ห้า ตำบลบ้านนา รายการนักปกครองไทย หัวใจเกินร้อย ลงพื้นที่บริเวณอำเภอศรีนครินทร์ และเลือกเอาตำบลบ้านนา เป็นจุดนำเที่ยวนำทางนักท่องเที่ยวมายังเมืองรอง ตำบลบ้านนา ออกอากาศทางช่องเจ็ด เอช ดี กฎหมายเลข สามสิบห้า เร็วๆนี้ เทศบาลตำบลบ้านนาร่วมกับอำเภอศรีนครินทร์ จัดกิจกรรมเนื่องในเทศกาลวันวิสาขบูชา ณ วัดบ้านนา เทศบาลตำบลบ้านนาร่วมกับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ ออกพ่นควันกำจัดยุงลายเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก ณ บริเวณโรงเรียนวัดบ้านนาและศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านนา เทศบาลตำบลบ้านนาจัดกิจกรรมจิตอาสา ปลูกต้นมะม่วงหิมพานต์และต้นพยุง บริเวณหมู่ที่สาม ตำบลบ้านนา เทศบาลตำบลบ้านนาร่วมกับสภาเกษตรจังหวัดพัทลุง สภาเกษตรจังหวัดตรัง และมหาวิทยาลัยราชมงคลศรีวิชัย วิทยาเขตนครศรีธรรมราช ลงพื้นที่บุกสวนพริกจังหวัดตรัง สร้างอาชีพอิสระ ผลิตพริกไทยส่งออก เทศบาลตำบลบ้านนาร่วมต้อนรับนายอัมพร ณ นิโรธ พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดพัทลุง เนื่องในวันเปิดวิทยาลัยผู้สูงอายุ เพื่อการสร้างเสริมสุขภาวะโดยกิจกรรมทางกาย เทศบาลตำบลบ้านนา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีและผู้บริหารส่งมอบอุปกรณ์กีฬาให้แก่ สิบสอง หมู่บ้าน สำหรับการแข่งขันกีฬาชุมชน สัมพันธ์ บ้านนาเกม ครั้งที่ ยี่สิบห้า ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกเทศมนตรีมอบหมายให้ตัวแทน วางพวงหรีดเพื่อแสดงความอาลัยให้แก่ครอบครัวของคุณแม่ทัศนีบัวแก้ว ณ วัดบ้านนา ร่วมส่งกำลังใจให้นายกอบสิทธิ์สิทธิชัย นักกีฬากระโดดสูงตัวแทนทีมชาติไทย ลูกหลานเยาวชนตำบลบ้านนา ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด ที่ประเทศเวียดนาม คว้าเหรียญกลับพัทลุง ประชาสัมพันธ์การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ตามโครงการรณรงค์ป้องกันควบคุมโรคพิษสุนัขบ้า ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายละเอียดตามภาพที่แสดงบนหน้าจอ พี่น้องประชาชนที่ประสบปัญหาเรื่องโครงสร้างพื้นฐานน้ำไฟประปา สามารถโทรมาที่หมายเลข ศูนย์ เจ็ด สี่ หก ศูนย์ หก ศูนย์ สี่ เก้า ในวันและเวลาราชการ ราคาซื้อขายน้ำยางสดในชุมชนในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา ราคาต่ำสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ ห้าสิบแปด บาท ราคาสูงสุดอยู่ที่กิโลกรัมละ หกสิบสาม บาท ดัชนีค่าเฉลี่ยราคาขึ้นลงอยู่ที่ ห้า บาท และนี่ก็คือทั้งหมดของเทศบาลตำบลบ้านนาในสัปดาห์นี้ บริหารงานโดยนายเนติกรชูเจริญและคณะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า อภิชัยเพ็งเล็งรายงาน สวัสดีครับ